ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภชินิ อลิยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโลเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเต โหตุ คัพภัสสะ ยะโตหัง ภะชินิ อะริยายะ ชาติยา ชาโต นะภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิเต โหตุ คัพภัสสะ